ชาวโคราชกำลังใจเพิ่ม บัวขาวพร้อมทหารบก ลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วม ฮีโร่ขวัญใจชาวไทยที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยกันในวงการมวยไทยกับร้อยตำรวจตรีสมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาวบัญชาเมฆนอกจากจะชกมวยเก่งแล้วยังมีจิตใจที่กว้างขวางในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยร่วมกับกำลังพลทหารกองทัพบกอาสาลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาแจกถุงยังชีพและให้กำลังใจกับพี่น้องชาวนครราชสีมาผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม หกสาม ร้อยตรีสมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาวบัญชาเมฆยอดกำปั้นขวัญใจชาวไทยร่วมกับทหารจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ายสุรนารีและทหารจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพลพัฒนาที่สองกองพันทหารช่างที่สองศูนย์สองกรมทหารช่างที่สองลงพื้นที่ช่วยเหลือและให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในเขตพื้นที่ตำบลในเมืองและตำบลกระเบื้องใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาโดยมอบถุงยังชีพและเครื่องอุปโภคบริโภคพร้อมยารักษาโรคให้กับชาวบ้านจะบกหมู่สิบตำบลกระเบื้องใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาที่อาศัยอยู่ติดลำน้ำมูลและถูกน้ำท่วมบ้านนอกจากนี้ร้อยตรีสมบัติยังร่วมกันกับชาวบ้านและนักมวยจากกลุ่มอนุรักษ์มวยเมืองพิมายช่วยกันกรอกทรายใส่กระสอบแล้วนำไปเรียงเพื่อป้องกันน้ำให้กับชาวบ้านด้วยพร้อมเตะกระสอบทรายโชว์เป็นการสร้างรอยยิ้มให้กับชาวบ้านได้เป็นอย่างดีขอขอบคุณข้อมูลจาก mumkhao .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ